นิทานสำนวนสุภาษิตไทย เรื่อง วัวเห็นแก่หญ้า ขี้ข้าเห็นแก่กิน ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีคุณลุงคนหนึ่ง ชื่อว่าลุงแช่ม อาศัยอยู่ที่บ้านชายทุ่งนอกเมืองกับเด็กรับใช้หนึ่งคน และวัวอีกสองตัว อยู่มาวันหนึ่ง ลุงแช่มต้องเดินทางไปทำธุระที่ต่างเมืองเป็นเวลาสามวัน
ข้าต้องไปทำธุระที่ต่างเมืองเป็นเวลาสามวันนะเจ้าวัว ในระหว่างที่ข้าไม่อยู่ เจ้าต้องฟังคำสั่งของเด็กรับใช้นะเจ้าวัว
ลุงแช่มยังได้สั่งกำชับเด็กรับใช้ให้คอยดูแลวัวของตนให้เป็นอย่างดี พร้อมให้เงินไว้ใช้ในยามที่ตนไม่อยู่อีกด้วย
เจ้าจงดูแลวัวของข้าให้ดีๆล่ะ อีกสามวันข้าจะกลับมา เดี๋ยวข้าจะซื้อของมาฝากเจ้านะ
ได้ครับลุงแช่ม ผมจะดูแลวัวของลุงแช่มให้เป็นอย่างดีเลยครับ
เด็กรับใช้เห็นว่าลุงแช่มไม่อยู่ จึงไปเที่ยวเล่นและซื้อของกินกับเพื่อนๆอย่างสนุกสนาน จนทำให้เงินหมดภายในวันเดียว
วันหลังเราไปเที่ยวกันอีกนะ
ข้าว่าขนมอันนี้อร่อยดีนะ
เมื่อเงินหมด เด็กรับใช้ก็มีเพียงน้ำที่ประทังความหิวขณะที่นั่งเลี้ยงวัว และรอให้ลุงแช่มกลับมาเร็วๆ
โอ้ย หิวข้าวจังเลยเจ้าวัว เงินก็ไม่มีใช้ ข้าวข้าก็ยังไม่ได้กิน มีแค่น้ำกินเพื่อประทังความหิว เมื่อไหร่ลุงแช่มจะกลับมานะ
เวลาผ่านไปกว่าหนึ่งอาทิตย์ ลุงแช่มก็ยังไม่กลับมา เด็กรับใช้จึงคิดที่จะนำวัวไปขายเพื่อนำเงินมาใช้จ่าย
โอ้ย หิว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  ข้าจะทำยังไงดีนะ อ๋อ ข้านึกออกแล้ว ข้าจะนำเจ้าวัวไปขายให้พ่อค้าดีกว่า
รุ่งเช้าของวันต่อมา เด็กรับใช้ก็ได้นำวัวไปขาย โดยใช้วิธีการเอาหญ้ามาล่อให้วัวเดินตามไปยังจุดนัดหมาย คือบ้านของพ่อค้าผ้า
มาไวๆเจ้าวัว มากินหญ้า ข้าจะพาเจ้าไปกินหญ้าที่ชายทุ่งทางด้านโน้น
เมื่อนำวัวไปขายเสร็จ เด็กรับใช้ก็เอาเงินที่ได้จากการขายวัวไปใช้จ่าย โดยการพาเพื่อนฝูงไปเที่ยวเตร่อย่างสนุกสนาน และซื้อของกินจนเงินหมดเหมือนเคย
กินกันให้อิ่มๆไปเลยเพื่อนๆ วันนี้ข้าเลี้ยงเอง
เจ้าเอาเงินมาจากไหนเยอะแยะ
ข้าก็เอาวัวของลุงแช่มไปขายไง
วัวเองเมื่อรู้ตัวว่าตนถูกขายไป ก็รู้สึกเสียใจกับความเห็นแก่กินของตัวเอง วันๆถูกใช้งานอย่างหนัก ไม่สบายเหมือนตอนที่อยู่กับลุงแช่ม ในระหว่างทางที่ลุงแช่มเดินกลับบ้าน ลุงแช่มก็ได้พบเห็นวัวของตนอยู่กับพ่อค้าผ้า จึงเดินเข้าไปถาม จึงได้รู้ความจริงว่าเด็กรับใช้ของตนได้แอบนำวัวมาขายให้กับพ่อค้า
ขอโทษนะพ่อค้า ข้าขอถามท่านหน่อย ท่านได้วัวตัวนี้มาจากที่ใดหรือ
มีคนนำวัวตัวนี้มาขายให้ข้า ที่บ้านชายทุ่งนอกเมืองนู้น
เมื่อลุงแช่มกลับมาถึงบ้าน จึงได้ถามเด็กรับใช้ว่าวัวของตนหายไปไหนหนึ่งตัว เด็กรับใช้จึงพูดโกหกกลับไปว่า เมื่อคืนก่อนได้เกิดพายุอย่างหนัก ฟ้าร้องเสียงดัง วัวคงตกใจวิ่งหนีหายไปกับพายุตั้งแต่คืนนั้น
เอาเจ้าเด็กรับใช้ วัวข้าหายไปไหนหนึ่งตัว
คือว่าแบบนี้ครับลุงแช่ม พอดีว่าเมื่อคืนพายุเข้า ฝนตกหนัก ฟ้าร้องเสียงดัง ผมว่าวัวมันคงตกใจ จึงวิ่งหนีหายเข้าไปในป่า ผมออกไปตามหาแล้วครับ แต่ไม่เจอ
เจ้ายังมีหน้ามาโกหกข้าอีกหรือไง ข้ารู้แล้วว่าเจ้าแอบเอาวัวของข้าไปขาย ให้กับพ่อค้าผ้า
ลุงแช่มครับ ผมขอโทษ ผมไม่ได้ตั้งใจ
ไป เจ้าออกไปจากบ้านข้าได้แล้ว
ลุงแช่มโมโหที่เด็กรับใช้พูดโกหก จึงได้ไล่เด็กรับใช้ออกจากบ้านของตนไป นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เด็กรับใช้ก็ตกระกำลำบาก ต้องเร่ร่อนไปเรื่อยๆ เพราะความเห็นแก่ประโยชน์เพียงน้อยนิด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าเห็นแก่ได้กับประโยชน์เพียงน้อยนิด เพราะอาจจะเป็นเหมือนเด็กรับใช้ในนิทานเรื่องนี้ ซึ่งสอดคล้องกับสุภาษิตไทยที่ว่า วัวเห็นแก่หญ้า ขี้ข้าเห็นแก่กิน